ค่ายเกมเพื่อการพัฒนานับว่าเป็นก้าวแรกของโครงการค่ายต่อเนื่องของกลุ่มนกกระจอกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธิโกมลคีมทองโดยจัดกิจกรรมขึ้นที่ถ้ำหงส์ตำบลกรุงชิงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ายในครั้งนี้ก็คือ เป็นการจัดกิจกรรมภายในกลุ่ม คือเราจะวางค่ายไว้ว่า ค่ายแรกก็คือจะเป็นการสัมพันธ์ภายในกลุ่มอะไรอย่างนี้ แล้วก็ค่ายที่2ก็ลงไปศึกษาชุมชน ค่ายที่3ก็ มาสรุป กิจกรรมที่ลงไป แล้วก็ ทีนี้ก็ มีกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับ รณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมโลกอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ คือกิจกรรมต่อไป กิจกรรมที่ว่า รณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมก็น่าจะเป็นการอนุรักษ์ไปด้วย แล้วก็ศึกษาป่าต้นน้ำไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับผม คือจริงๆถ้า คือค่ายแรกเรา สร้างความสัมพันธ์ใช่ไหม ก่อนที่ลงศึกษาชุมชน ถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ภายในกลุ่ม พอใช่ไหม ยังกอดคอกันไม่แน่น เราก็อาจจะเดินไปไม่พร้อมกันอะไรอย่างนี้ครับผม คนหนึ่งไปอีก19อะไรอย่างนี้ อีกคนหนึ่งยังไม่ไปไม่ถึงอะไรอย่างนี้ ก่อนที่จะลงไปศึกษาปัญหาชุมชน เราก็ศึกษาปัญหาของกลุ่มก่อน ว่ากลุ่มเรามีปัญหาอะไร กลุ่มเรามีความพร้อม พออะไรพอไหมอะไรอย่างนี้ครับผม
โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องให้ได้รู้จักกันมากขึ้นโดยใช้เกมเป็นสื่อกลางในการสร้างความสัมพันธ์และในตัวเกมเองก็ยังแฝงแง่คิดต่างๆให้สมาชิกค่ายได้คิดและฝึกแก้ปัญหาจากกิจกรรมในครั้งนี้
คือจริงๆค่ายนี้เรา ก็มาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง โดยผ่านกิจกรรมเกม แล้วก็มี เรียนรู้เกม อย่างเช่น ว่าชุมชนมีผลกระทบอะไรและโดยใช้เกมเป็นเครื่องมือ ผ่านกิจกรรมตัวนี้ไปครับ คือเกมชุมชนในฝันก็คือจะ ให้แต่ละคนเนี่ย คิดชุมชนของตนเองที่มีอยู่ในหัวของตนเองที่เราฝันไว้ว่าอยากจะให้ชุมชนเราพัฒนาไปยังไง ชุมชนเราอยากมีอะไรไหมอะไรอย่างนี้ ทีนี้ก็พอกิจกรรมตัวนี้ พอน้องๆเขา วาดรูปและก็ มี อารมณ์รักชุมชนตัวเองแล้วใช่ไหม เราก็มีของกระบวนการอย่างเช่นเป็นรัฐ ลงไป ให้นโยบายกับชุมชนอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นนโยบายพัฒนาโครงการพื้นฐาน อะไรอย่างนี้ก่อนอะไรก็มีถนนไฟฟ้าน้ำ ทีนี้ก็เข้าเรื่อยๆก็เป็นเขื่อนบ้างเป็นเขตอุทยานทับที่บ้างทีนี้ พอน้องๆเขา เกิดรักหวงเห็นพื้นที่ของตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เกิดไม่เห็นด้วยกับการกระทำของภาครัฐ มันก็สะท้อนของสังคมภาพใหญ่ ว่าจริงๆแล้วเราก็ ในสังคมก็มี อย่างนี้แต่เราก็เอามาทำอย่างนี้ในกิจกรรม
ไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนอบตก็แล้วแต่นะผู้ใหญ่บ้านจัดการนะครับบอกผู้ใหญ่บ้านด้วยนะต้องการการชุมชนนะครับผมครับผู้ใหญ่บ้านครับผมไปก่อนครับครับไปจะเป็นส่วนต่อครับ
รัฐบาลตระหนักดีว่าทุกชุมชนไร้การศึกษา และรุ่งหลน ซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาความยากจนนะครับ
นอกจากจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์กันในกลุ่มแล้ว กิจกรรมในครั้งนี้ก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมของสมาชิกค่าย ให้คุ้นเคยกับพื้นที่และประเด็นปัญหา ก่อนที่จะลงพื้นที่ทำค่ายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า
พอเรียนรู้ค่ายเกมเสร็จแล้วเราก็ลงไปศึกษาชุมชน ก่อนอื่นก่อนที่จะลงไปศึกษาชุมชนก็ มาเรียนรู้สังคมกันก่อนมาสร้างความเข้าใจระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องกันก่อน พอมีความเข้าใจ สักประมาณหนึ่งแล้วก็ ค่อยก้าวไปก้าวที่สองอะไรอย่างนี้ครับ